บ่มีเงินกินมานั่งเฝ้าหน้าร้านเขาแหม <laughs> นั่งเบิ่งเขากินอยู่ทางใน
บ่แม่น บ่มีกินหยังฮู้บ่
บ่มี
ฮู้บ่
บ่มีกินหยัง
ซื้อของเบิดแล้ว
โอ้ย
เบิด
ซื้อของเขาเฮียนหมดแล้ววันนี้มานั่งเฝ้านั่งดมเอาก็อิ่มดอก
คุณน่ะ
นั่งดมเอาก็อิ่ม
เบิ่งพี่น้องเงิน2,000กว่าได้ซ้ำนี่
เอาเจ๊เจ๊
เต็ม น้ำตาเหียน้ำตาไหล
<laughs>
หิวข้าวสิแม่ แม่ หิวข้าวมีเงินซื้อกินแล้ว ในเงินก็เบิดกระเป๋าอันนี้ อันอีหยังก็ ป้าดแม่อันนี้พวกเจ้าอันจักอันนี้219 บาทจริงๆ
179
179
เขาลดราคาอยู่
อ๋อโอเค
บ่มีน้องซื้อก็ได้ซื้อของลดราคาแต่ปานนั้นก็พอ2,000 2,000กว่าซ้ำเอาเดี๋ยว
เอ้า